เป็น bumper นะครับพ่นบนแผงจิ้งหรีดที่มันด้านนะครับ นี่ครับเจ้าของรถคนไหนที่มองดูรถตากแดดนานๆนะครับมันเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับ เราสามารถทำความสะอาดพ่นเองที่บ้านได้เลยนะครับ ก็คือ bumper มีทั้งแบบเรียบและแบบเม็ดนะครับ เราทำความสะอาดให้ดีๆเป่าให้แห้งนะครับเช็ดให้แห้งเราสามารถพ่นลงบนพลาสติกได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาของพลาสติกนะครับการทำงานเราก็หนึ่ง เราเริ่มด้วยสกอตไบรท์เทานะครับใส่ผงซักฟอกหรือซันไลต์ก็ได้ครับ ลูบขัดให้ทั่วๆเลยนะครับต่อจากนั้นเราก็ใช้น้ำยาเช็ดคราบนะครับเนี่ยฉีดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนี่เราต้องทำความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับทำความสะอาดก่อนทุกครั้งก่อนพ่นนะครับด้วยน้ำยาเช็ดคราบ770นะครับ เจ้าของรถทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบเรียบนะครับ แผงจิ้งหรีดเขาแบบเรียบ นะครับพ่นสองเที่ยวครับเที่ยวแรกก็โรยปกติให้ทั่วๆก่อนนะครับ เที่ยวสองได้แล้วครับ นี่ครับ ใหม่เหมือนรถใหม่เลยนะครับ ทำง่ายๆครับเจ้าของรถสามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะครับผม จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับก่อนทำกับหลังทำตัวทำกับไม่ทำ นี่ครับซีดเลยครับพอเราพ่นใหม่ก็เหมือนใหม่เลยนะครับส่องดูใกล้ๆได้เลยครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีอันนี้แบบเม็ด แบบเรียบนะครับ มีสองอย่างนะครับ